ชั่งน้ำหนักครับนี่ครับเจ้าพันลำ พันลำในชกเป็นคู่ที่สองนะร้อยสิบเจ็ดปอนด์ผ่านเฉลยครับ อันนี้บรรยากาศหน้ากระดานเช้านี้ครับ สดครับที่มวยราชดำเนินนะ น้ำหนักสอบเราสักครู่นะฮะ พันลำมาหนึ่งนาทีก่อนมาตรงนี้ยืนนี่ เอาเลยเอา เอาไว้เอาเสื้อไว้ก่อน เอาละแนะนำตัวหน่อยน้องชาย พันลำนะวันนี้นะแม่ผ่านเรียบร้อยวันนี้ร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ผ่านฉลุย ไปซ้อมอยู่ไหน เอฟ เอ เหมือนเดิมเลยนะกี่วันรอบนี้
เจ็ดวันครับ
เจอกับมนัสชัยกี่ครั้งละ
ยังไม่เคยเจอ
ครั้งแรกนะ วันนี้น้ำหนักนี่เป็นไงมันใหญ่ไหมหรือว่าพอดีหรือว่ายังไง
อาจจะพอดีครับ
รอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยที่แปด นะ ก็เราเป็นมวยประเภทไงเข่าหรือฝีมือเข่านะ
เขาครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยห้าสิบหกครับ
สามไฟหลังชนะกี่ครั้ง
หนึ่งครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อยพันลำครับ
ครั้งครับครั้งครับ
โอเคขอโชคดีครับนี่ครับพันลำครับเรียบร้อย อ่ะ ไอ้นี่ผ่านเรียบร้อยคู่เอกช่วงที่สองนะ นี่ฤทธิ์ ฤทธิ์เซตู้ครับร้อยยี่สิบสามผ่านฉลุยครับนี่ฮะ นี่เรียบร้อย นี่ฮะเดี๋ยวไปดูไอ้เจ้าข้างหน้าไอ้ชูซับชูซับไปนะชูซับ นี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ชูซับกันหน่อยครับ นี่ครับวันนี้ชูซับนะคู่เอกนำรายการครับ วันนี้เขาเจอกับรักชุมพรนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ อ่ะนิดนึงสวัสดีน้องชาย ชูซับวันนี้เราเจอกับโอ้โหจริงๆเราเจอต้องเจอกับตีใหญ่ไหมเหรอเขาสลับคู่นะเป็นไงแล้วน้ำหนักยังไงมันมันปล่อยปล่อยมาชกหรือยังไง ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสี่เหรอหรือเรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ประมาณผ่าน
เราซ้อมอยู่ไหนเราเนี่ย
รอ
ซ้อมที่บ้านเหรอ เราเป็นมวยมวยเข่าหรือมวยอะไร
มาที่มือ
เห็นไหมรักชุมพรสไตล์ไง
ไปซ้ายกับซ้าย
ความสูงความยาวนี่น่าจะไม่เราเขาน่าจะลอยกว่าไหม เราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดปี
ปีนี้อายุ
ยี่สิบห้า
ชกมาโลโลกี่ร้อยแล้วมวยเนี่ย
น่าจะร้อยกว่าไฟ
ร้อยกว่าไฟนะสามไฟล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
แพ้ อาจจะตามก็ชนะเพชรแสงแสงก็ชนะเพชรกองฟาง
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สารคาม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ครับคู่เอก
เป็นที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผมอ่านี่ครับ คู่เอกผ่านเรียบร้อยนะครับชูซับครับวันนี้พอเช้าก็มาวันนี้พิกัดร้อยยี่สิบสี่จุดห้านะก็มาพอดีเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรวมๆไปก่อนนะฮะ
การกีฬาของงบยังไม่มา
อ่ะมาดูน้ำหนักเช้านี้นะฮะ คู่แรกวันนี้ก็เปิดหัวไปได้ยอดหยกเพชรยอดหยกเพชรนะฮะนี่ลูกบุญมีครับร้อยสิบหกมาร้อยสิบเจ็ด เขาเจอกับหยกเพชรครับ หยกเพชรใต้เพชรบุรีร้อยสิบหกก็มาร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งนี่คู่แรกเกินทั้งคู่ คู่ที่สองนี่มานะชัยที่เด็กเก้าสิบเก้าครับมาร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเกินไปจุดเก้า ส่วนพันลำครับเมื่อเช้ามาสอบนี่ร้อยสิบหกจุดแปดหายไปจุดสอง นะแล้วก็คู่รองแสงเทียนจิ๋วครับแสงเทียนจิ๋วร้อยสี่สิบก็มาร้อยสามสิบเก้าจุดเก้านะฮะ ช่วงสอบนะส่วนส่วนยอดสนั่นนี่ต้องบอกว่าเกินทุกไฟนะ นี่ขนาดร้อยสี่สิบเมื่อเช้ายังมาร้อยสี่สิบเลย สี่สามจุดหกเกินไปสามปอนด์กว่านะ นี่ถ้าขึ้นรายการไม่ร้อยสามแปดแสนน่าจะเกินห้าปอนด์นี่เขาปรับน้ำหนักเป็นร้อยสี่สิบเกินอยู่สามจุดหกสำหรับยอดสนั่นทุกไฟ คู่เอกครับชูทรัพย์ครับ สอสละชีพร้อยยี่สิบห้าจุดสี่มาพอดีครับเจอกับรักชุมพรครับจริงๆชูทรัพย์ไม่ต้องเจอกับตีใหญ่นะตีใหญ่ถอนไปครับเอารักชุมพรท่าแสยาสัตว์มาครับร้อยยี่สิบห้าจุดสี่พอเช้ารักชุมพรมาร้อยยี่สิบหกจุดสาม ก็เกินอยู่เล็กน้อยนี่คือสี่คู่สำหรับช่องทีวี ทู โฟร์ ยู หกโมงเย็นนะ อ่ะมาดูคู่ห้าหน่อยวัตฟอร์ดครับร้อยสิบสามมาร้อยสิบสามจุดสามแสนซนมาร้อย สิบสามจุดสอง ตะกุดโทนคู่ที่หกครับนี่มาร้อยสิบสามจุดสาม ส่วนเดชนรงค์ มาร้อยสิบห้าจุดห้านะครับเดชนรงค์นี่เกินอยู่สองปอนด์กว่า คู่เจ็ดเบิกบานครับเบิกบานลูกเมืองเพชรครับนี่ร้อยยี่สิบแปดมาร้อยยี่สิบเก้าจุดหก เจอกับเป็นหนึ่งครับเป็นหนึ่งก็มาร้อย เป็นหนึ่งสักอะไรเนี่ยสัก สักบางยมมาร้อยยี่สิบแปดจุดห้าครับ คู่เอกคู่ที่สองครับอิทธิฤทธิ์ครับหรือว่าฤทธิ์เสตูคนเดียวกันนะฮะ มาร้อยยี่สิบสามจุดสองผ่านแล้วนะเขาเจอกับณรงค์ฤทธิ์ครับณรงค์ฤทธิ์อ่า ณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจูรี่นี่ก็มาร้อยยี่สิบห้าจุดสองเกินไปสองปอนด์กว่าอ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยครับคุณอารี ทำไมทักทายนี่ขออภัยนี่ครับน้ำหนักสอบเรียบร้อย เอามาดูแสนซนครับ แสนซนนี่คู่ที่ ห้าครับ อ่ะดูไกลๆนะเดี๋ยวเห็นตัวนักมวย แสนซนครับ ร้อยสิบ เกินไปจุดหนึ่งนะสวัสดีคุณดิเรกนะนี่แสนซนนะ แสนซน นี่ครับสวัสดีทุกท่านนะนี่ครับบรรยากาศหน้าตาชั่งนะ นี่ครับน้ำหนักมวยก็มาเยอะนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณ พัทยะ แล้วก็ คุณดิเรก อามี่นี่คุณอาทิตย์ นี่คุณต้องฮักหัวใจยังไม่พร้อม แล้วก็ตีมวยไทยครับจันบอกอังคารดีดี <laughs> มาดูแสงเทียนจิวครับ แสงเทียนจิ๋วร้อยยี่สิบครับเมื่อเช้าสอบก็พอดี นี่ครับแสงเทียนจิ๋ว
ผ่านครับ
พอดีเลยฮะมาพอดีครับ ขาดไปจุดหนึ่งนะฮะแสงเทียนจิ๋ว นี่ครับอ่านะ เรียบร้อยนะครับต้องมวยนี่แสงเทียนจิ๋วครับ นี่ครับบรรยากาศที่นี่ฮะนี่คุณธีรพงศ์ น้ำหนักสอบ แจ้งไปแล้วนะน้องมวยเรียบร้อยไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศรวมๆนักมวยก็มารักชุมพรนี่ก็มาแล้วมาแทน นี่ครับไอ้นี่ตะกรุดโทนนะนี่ตะกรุดโทน ตะกรุดโทนเมื่อเช้าเข้ามา อ่ะเกินอยู่จุด ปอนสามตะกรุดโทน นี่รักชุมพรมาแล้วพอชุมพรมาแทนตีใหญ่เกินอยู่เท่าไหร่ ปอนด์นึงรักชุมพรยังเกินอยู่ปอนด์นะฮะรอสักครู่ นี่คู่แรกคู่แรกก็เกินอยู่ปอนด์นะมั้งนี่ไอ้นี่น่าจะเป็นหยกเพชรใช่ไหม อ่าหยกเพชรยังเกินอยู่ปอนด์นะฮะ รอครับ ครับประมาณนี้น้ำหนักสอบได้หมดแล้วนะ ที่เหลือเกินหมดนักมวยไม่อยู่นักมวยนักมวยไปวิ่งบนบนล็อกหมดแล้วนะฮะรอรักชุมพรก็เกินอยู่ปอนด์นึงไม่น่าจะมีปัญหานี่พี่ตู่ท่าไสยสัตว์มวยหน่อเรียงมวยลูกตอมาวันนี้ <laughs> นี่ครับเอาละนะน้ำหนักสอบนี่ได้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวรอนักมวยช่างจริงเอ้ยตอนนี้ช่างจริงแล้ว เกินอยู่แล้วนะ ก็ผ่านไปแค่สามคนเองนี่ครับ พันลำผ่านแล้ว แสงเทียนจิ๋วผ่านแล้วชูซับผ่านแล้ว คู่แรกนี่เกินอยู่คนละปอนนะ ยอดหยกเพชรกับหยกเพชรนี่เพชรตัดเพชรส่วนมณชัยนี่เมื่อเช้า เกินอยู่จุดเก้ามณชัยนะส่วนพันลำนี่พอดี แสงเทียนจิ๋วนี่พอดีครับยอดสนั่นนี่เกินอยู่สามปอนด์กว่า คู่เอกก็ชูซับพอดีครับส่วนรักชุมพรนี่ก็ประมาณหนึ่งปอนด์ นี่คือล่าสุดหน้ากระดานนะ เอามาดูเป็นหนึ่ง เป็นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับอ่ะนี่คู่คู่ที่เจ็ดอ่ะดูอีกที อ่ะ
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งครับ ร้อยยี่สิบแปดเอ้า
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสาม
ร้อยจุดสามครับจุดหนึ่งครับ อ่านี่ครับนี่
ลดจุดสามครับ
นะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้เจ้า แสงเทียนจิ๋วนะนะ นี่สวายร้อยค่ายนะสวายร้อยค่ายเช้าๆไม่ดูแต่คลิป ติ๊กต็อก นี่ อันนี้ก็นี่ อยู่กันครบนะนี่ พี่กรุงพี่สิทธิ์เอ็มนี่แก้วสมฤทธิ์ครับ <laughs> ตามที่เด็ดพี่กรุงได้วันนี้ให้อะไรไปติดตามหน้า เฟซบุ๊ก ได้เลยนะ ให้อะไรวันนี้พี่สิทธิ์อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์พี่กรุงกันเวลาให้มวยเด็ดอ่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูครับเนื้อตัวแสงเทียนเจียวครับที่ได้เก้าเก้าผ่านเรียบร้อยครับร้อยสี่สิบปอนด์วันนี้เจอยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีเกินอยู่ประมาณอ้าวเสร็จแล้วเหรอมาหนึ่งนาทีก่อนอ่ะยืนยืนเลย เอาละแนะนำตัวน้องชาย
สวัสดีครับผมแสงเนตรทีเด็ดครับ
วันนี้ร้อยสี่สิบเลยนะน่าจะครั้งแรกวันร้อยสี่สิบดิใหญ่มากไหม ปล่อยปล่อยชกกันนะ
ครับ
เราเคยเจอกับยอดสนั่นไหม
ไม่
เห็นคลิปก็ไม่เขาเป็นมวยยังไง
ก็ ไม่เจ็บ
ของเรานี่ประเภทอะไร
ไม่เข่า
มวยเข่านะซ้อมมากี่วันเอาเลย
ก็สามอาทิตย์ได้
เราจีเด็ดนะ
ครับ
เราเป็นเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบแปด
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสอง
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วมวยตอนนี้
หกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีนะ
ครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็แพ้
อ่าแพ้สองครั้งกันดิ
ครับ
เอาละลูกหลานจากจังหวัด
โคราช
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจด้วย ผมทำเต็มที่
โอเคขอโชคดีน้องชายโอเคครับผมนี่ครับแสงเทียนจิ๋วผ่านเรียบร้อยนะ ผมยาวไปหน่อยนะวันนี้แสงเทียน นี่ <laughs> นี่ก็ประมาณนี้นะฮะนักมวย เดี๋ยวรอนักมวย ช่างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมมามามาปิดหน้าตาช่างอีกครั้งนะ เอาละนี่คือสี่คู่แรกนี่ผ่านไปแค่สามคนนะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวลาไปก่อนเช้านี้สวัสดีครับ